นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ เขียนให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ช่วงนี้งดให้คุณแม่ใช้เสียงนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็ ไปผ่าตัดมาเพิ่มเติมนะคะเนาะก็มื้อนี้ก็บ่ให้คุณแม่เว้านะคะ
ครับวันนี้
เดี๋ยวรอคุณแม่เขียนเสร็จนะคะ เราจะเอาตัวเลขมาพูดให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ก็สวัสดี FC ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมเนาะวันนี้ได้ให้คุณแม่คำนวณให้เลยสดๆนะครับผมวันนี้จะเป็นคลิปสั้นนะครับผมก็มาตามแนวทางคุณแม่เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราให้คุณแม่คำนวณให้เลยนะครับ FC ที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม
คุณแม่ก็ ไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่ให้คุณแม่ใช้เสียงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่
ครับ
คำนวณเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้ FC ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับก็คือว่าคุณแม่นี่ก็ไปผ่าตัดมาเนาะ
ค่ะ
ครับคุณแม่ก็ไปผ่าตัดมาก็ปวด ปวดคุณแม่ก็มียามีอะไรเนาะปวดฟัน
ปวด เหมือนเราผ่าตัดกระดูก
ตัดกรามมา
แล้วก็เลยเวลาว่ามันสิเจ็บเนาะ เดี๋ยวรอคุณแม่เขียนเสร็จเราจะ เอาตัวเลขมาบอกให้ FC ฟังอีกทีหนึ่ง
ครับ ก็คือว่าการ
คุณแม่เพิ่งไปผ่าตัดกระดูกมานะคะ
พูด ก็พูดลำบากเนาะคุณแม่จะเจ็บแล้วก็กินข้าวไม่ค่อยได้นะครับ
เราเอาแค่ตัวเลขเนาะ
อืม
เลขที่
ครับ
6 กับ 9มาจับคู่
ครับ
1 0 4 3
ครับ
จับได้ มี4มี1แล้ว6 6 กับ
ครับ
ค่ะ
9แล้ว6ก็ได้6 1 กับ 0 6
ครับ
ค่ะแม่
แล้ว9 9 4 4 9มันรับ1ตัว
ครับ
แล้วก็ 1 9 3 9
อ๋อครับ
โอเค
อันนี้คือเป็นบนล่างเลยใช่ไหมแม่
ก็ คิดว่าเป็นบนล่างมันเยอะไป
ค่ะ
อ๋อครับข้างบนข้างล่างเนาะ
คุณแม่บอกว่าบนล่างเนาะ
ไม่เองเนี่ย
อืมแค่สี่คู่นี่นี่แม่ โอ้
ค่ะมาพี่นิวเดี๋ยวเราเอาซีมาบอก
รักหกมันได้สองคู่
ครับ
แต่รักเก้ามันได้รับหนึ่งตัว
อ๋อก็มี61 60เนี่ยเนาะ
06
อ๋อ06 61 61 06 94 49 19 39ครับอันนี้ทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ ครับอันนี้ก็เลขลัก เลขติดนี่เลขจับคู่ นะครับ คุณแม่ คุณแม่ก็มีแค่นี้เน้องวันนี้แม่ไม่ได้ฟันอะไร ครับ
ไม่เห็นเนี่ย
ฮะ
ไม่เห็น
โอเคเดี๋ยวก็มาคัดลอกให้ FC
ค่ะเดี๋ยวคัดลอกให้ FC ดูสักครู่นะคะ
ครับเดี๋ยวจะมาคัดลอกใส่กระดาษนะครับผมให้ FC ดูเนาะนะครับ
นี่ที่ว่ามันคือ ไม่กินกันแล้วมันเอาไอ้ พวกก็เก้ามันติดสี่ก็ห้ามันติดสี่ ติดหนึ่ง ติดสี่ติดหนึ่งเอ้ยติดหนึ่ง ติดสี่ก็ติดหนึ่งติด
90มันไม่กินกันนี่แม่
ไม่กิน
อ๋อก็คือว่าแม่6606อย่างเดียวแต่ไม่กลับ90
อืม
นะครับแล้วก็ให้คุณแม่คำนวณให้แบบสดๆเลยนะครับผมเนาะตอนนี้กำลังคัดลอกลงกระดาษนะครับผมเนาะ FC ที่เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะครับผมแล้วก็แอดมินนะครับ วันนี้ก็ได้มาตามคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายเนาะเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่สบายนะครับผม
เอาแต่ 60บ่แม่
06
09บ่เอาอะค่ะ
ของคุณแม่ อ๋อนี่รักคุณแม่
6 9 มันที่ 0 1 3 4 7 1 กับ 4
แล้วแม่มักตัวใดกว่าหมู่ค่ะ
ชอบนะชอบ49เอง ชอบ 94
คุณแม่ชอบสีเก่านะ
อ๋อคุณแม่ชอบ 49เนาะเป็นตัวเน้นของคุณแม่นะครับผม
วงกลมเลย ค่ะ โอเค เพราะว่าของแม่ว่ามีเพิ่มเติมอีกแล้วเนาะ
ติด5ติด2 3 5 6 ออก 1 6 1 7 2 3 5 6อันนี้3กับ6 1 2 5 1 6 1 7อันนี้1 6 1 7 0 0 กับ 1 3กับ 4 0 1 3 4เลขติด9กับ6 6กับ9จับคู่มาเลย3 9 4 9แล้ว6มาก็ได้ 0 6 กับ 6 1
ก็61เรามีแค่นี้เนาะค่ะแม่ อย่างไรก็ขอขอบคุณแม่ทองพูนหลายๆเด้อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพา FC ไปเบิ่งตัวเลขเลยเนาะ
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะครับผม FC นะครับ FC ก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางของคุณแม่ทองพูนนะครับผมคุณแม่ก็คำนวณให้นะครับผมFC แคปหน้าจอนะครับผมเนาะอันนี้เป็นแนวทางของคุณแม่นะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมคุณแม่ก็เป็นแนวทางให้ทางแอดมินเป็นสื่อกลางนะครับผมเนาะได้เอามาแบ่งปันให้กับ FC นะครับ
คุณแม่เพิ่นไปผ่าตัดมาอีกเนาะค่ะตรงนี้เนาะแล้วทีนี้แกปวดกระดูกนะคะเฮาก็สิบ่รบกวนคุณแม่หลายเนาะ
ครับ
คุณแม่เพิ่นก็สิคำนวณให้ แล้วแกก็ให้ตัวเลขมานะคะ ก็ให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเนาะหายป่วยไวๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ก็เป็นแนวทางของแม่ทองพูนเนาะที่ได้ ให้แอดมินมาเว้าแทนจังซี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าไม่อยากให้คุณแม่พูดเยอะนะคะเพราะว่าคุณแม่ปวด
ครับ
คือเราเป็นโรคประจำตัวอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิปเนาะค่ะให้ FC แคปหน้าจออีกรอบ
ก็ท้ายคลิปFC แคปหน้าจอนะครับผมสำหรับแนวทางของคุณแม่เนาะ แม่ชอบตัวเน้นเนี่ยแม่เน้นไปที่94นะครับผม ส่วน60เนี่ย ของคุณแม่บอกว่า90มันไม่กินกันนะครับ คุณแม่ชอบที่สุดก็คือ 94 นะครับผม ส่วนเลขติดจะมี 6 กับ 9 นะครับ ส่วนจับคู่จะมี 1 0 4 3 นะครับ ก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ